สวัสดีครับ ผมปรินทร์กิจจาธรพิทักษ์นะครับ นักวิเคราะห์หุ้นในกลุ่มโรงพยาบาลนะครับ โรงแรมแล้วก็ขนส่งนะครับ วันนี้จะมานำเสนอตัวหุ้น โรงพยาบาลนะครับ ซึ่งคงเป็นตัวใหญ่ที่สุดของกลุ่มนะครับ นั่นก็คือตัว BDMS นะครับ โดยในครั้งนี้ นะครับ เรามีการทำ คาดการณ์ผลประกอบการไตรมาสหนึ่งที่ จะออกมาในช่วงประมาณกลางเดือน พฤษภาคมนะครับ โดยในครั้งนี้เราคาดว่ากำไรสุทธิของตัว BDMS น่าจะออกมาแข็งแกร่งนะครับ อาจจะถึงระดับ New High ถ้าตามคาดการณ์ของเรานะครับ โดยเราคาดการณ์กำไรสุทธิไตรมาสหนึ่งนี้ไว้ที่ประมาณ สี่จุดสามแปด พันล้านบาทนะครับบวกประมาณ เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เยือนเยีย แล้วก็บวก หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ Q on Q จะเทียบเท่าประมาณ ยี่สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของคาดการณ์เต็มปีของเราในปีนี้นะครับซึ่งตรงนี้คงต้องบอกว่าเป็นผลประกอบการที่ถือว่าแข็งแรงในภาวะปกติแล้วไตรมาสหนึ่งอ่ะยังไม่ใช่ไตรมาสที่จะมีผลประกอบการที่ที่ดูโดดเด่น แต่ถ้าเป็นระดับที่คาดเนี่ยมันจะเป็นระดับสูงสุดใหม่ในระดับไตรมาสให้เห็นนะครับ ตัวหนุนเนี่ยมาจากเรื่องของจำนวนผู้ป่วยที่ยังคงเพิ่มขึ้นเข้ามาในโรงพยาบาลเองนะครับทั้งในส่วนของผู้ป่วยไทยแล้วก็ต่างชาตินะครับโดยเฉพาะในฝั่งของต่างชาติเนี่ยตัว BDMS ยังคงได้โมเมนตัมด้านบวกนะครับจากจำนวนที่เข้ามา ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นผลดีต่อความสามารถในการทำกำไรของตัว BDMS ไปด้วยนะครับ Margin ก็ถือว่าน่าจะทำได้แข็งแรงกว่าปีที่แล้วนะครับและนอกจากนี้นะครับในแง่ของมองไปสองปีข้างหน้านะครับเรายังเชื่อว่าตัวรายได้ของตัว BDMS เนี่ยยังคงจะเพิ่มขึ้นนะครับเฉลี่ยประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ทำให้ตัว BDMS เนี่ยยังมีแนวโน้มผลประกอบการที่เติบโตไปในสองปีข้างหน้านะครับเพราะว่าถ้าตัวรายได้เพิ่มขึ้นนั่นก็หมายความว่าโอกาสในการทำกำไรจะสูงขึ้นกว่าปีปัจจุบันอีกนะครับ นอกจากนี้นะครับสิ่งที่เรายังชอบในตัว BDMS เองก็คือเรื่องของผลประกอบการที่แข็งแกร่งที่ว่านี้นะครับมีโอกาสทำ New High ขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับอันที่หนึ่งอันที่สองตัว Dividend Yield เองนะครับก็ถือว่าทำได้ดีนะครับเพราะว่าตัว Dividend Yield เนี่ยอยู่ในระดับประมาณ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในคาดการณ์ปีนี้นะครับเทียบกับโรงพยาบาลอื่นก็ถือว่าอยู่ในระดับที่สูงกว่านะครับโดยเฉลี่ยก็อยู่กันแถวๆ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันที่สามก็คือเรื่องของ Return on Equity หรือ อาร์ โอ อี นะครับคาดการณ์ว่าปีนี้ปีหน้าเนี่ยจะอยู่ในช่วงประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นระดับที่ น่าพอใจ นอกจากนี้นะครับเราก็เชื่อว่าเรื่องของตัวโรงพยาบาลเองเนี่ยมีฐานะการเงินที่แข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับปัจจุบันก็อยู่ในระดับที่เกือบจะเป็น net cash company นะครับหรือพูดง่ายว่ามีฐานะเป็นเงินสดสุทธินั่นเองนะครับหนี้ก็ต่ำนะครับเพราะฉะนั้นในภาวะที่มีวิกฤตอะไรต่างๆเนี่ยเราเชื่อว่าตัวโรงพยาบาลนี้สามารถรับมือได้นะครับตัว BDMS ยังคงเป็นหุ้นแนะนำซื้อของเรารวมถึงยังเป็น top pick ของกลุ่มโรงพยาบาลตัวหนึ่งด้วยนะครับเราให้ราคาเป้าหมายปีนี้ไว้ที่ สามสิบเก้า บาทนะครับรายละเอียดสามารถดูได้ในบทวิเคราะห์ในเว็บไซต์ของ KGI นะครับวันนี้ก็ขอนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ